สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของ MasTerNode Gamer เช่นเคยนะผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดต patch ประจำวันที่ 26 เดือน 5 นะครับผม 2020 เนาะ ก่อนจะไปดูคลิปว่าวันนี้มีอัปเดตบ้างไงก็ฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง และกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะครับผม แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆครับ จะได้ เห็นว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆครับที่ติดตามอยู่นะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับสำหรับ ความอัปเดตวันแรกวันนี้ของเราคืออะไรก็คือเป็นเจ้ากิจกรรม บอสเวอร์นะครับผมมีบอสเวอร์ตัวใหม่เข้ามานะครับผมเจ้าอิมจมูกแดงเกี้ยวกาดนะครับผมชื่อมันห้าวนะวะเกี้ยวกาดด้วยนะต้องมีคำว่าเกี้ยวกาดนะคนอื่นเขาชื่อธรรมดาเฉยๆนะไม่ใช่เกี้ยวกาด นะครับผมก็ ครับเจ้าบอสเวอร์เนี่ยครับ drop อะไรเนี่ยดูครับตอนนี้ drop เสื้อนะครับผมแล้วก็ drop อาวุธนะครับผมนี่ครับ ดาบพิฆาตครับจมูกแดงนะครับผม อ๋อน่าจะเป็นดาบบอสอะไรป่ะอันนี้เป็นดาบบอสหรือว่าเป็นไอ้นี่วะ เป็นของใส่อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูทีนึง เพราะว่าเนี่ยครับมันก็เปลี่ยนของบอทของ drop บอสกันหมดแล้วอาจจะเป็น ของชิ้นส่วนในการสร้างบอสนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้อย่างนึงครับที่เป็น สเก็ตในอุปกรณ์สร้างบอสเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปดูตรงนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับจะมี2ตัวเนาะนะครับบอสตัวจะมี2ตัวน่าจะให้เราเลือกตีแล้วก็ บอสเวอร์เจ้าจมูกแดงนะครับในที่เขาแจ้งมาครับผมจะมีแค่ทุกวันอังคารเท่านั้นก็แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าถึงรอบก็ให้เลือกตีตัวนะเจ้าอิมจมูกแดงครับสำหรับทำของหรือว่าก็ลองเดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าเพื่อนๆอาจจะทำของอะไร ในการสร้างของบอสเพราะตอนนี้ patch อัพของบอสมาแล้วเดี๋ยวพูดต่อจากนี้กันเดี๋ยวไปลองตีบอสนะซึ่งก็เดี๋ยวไปดูทีว่าจะตีไหนแต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะแนะนำว่า ให้สลับตีแต่ว่าด้วยตัวบอสใหม่ครับมันจะมาแค่เฉพาะวันอังคาร ก็แนะนำให้ตีทุกวันอังคารตีเก็บไว้เผื่อได้ของใช้ถัดไปนะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มตีกันเลยครับไปดูกันว่า มันจะเกี่ยวกาดสมชื่อไหมเดี๋ยวดูดีกว่าครับผมโอเคสักครู่นะครับกำลังเดินทางใช้เวลานิดนึงครับผม ก็ไม่ไกลนะเนี่ยเอ๊ะเหมือนมีคนบวกกันอยู่เลยเมื่อกี้ รีบเข้าดีกว่าเราไปโดนบวกเขา โอเคไปครับลุย นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปจ้ะ อ๋อมีคนโหวตอยู่พอดีเลยโอ้ยเฮ้ยมีโชว์ฉาก แม่นั่งกระดิกเท้าซะด้วยนะครับ <laughs> แต่มันไม่ขอครั้งแรกไม่กด skip โอ้โหดูวิ่งวิ่ง เฮ้ย แลแบบน่าจะเกี้ยวกาดจริงอะไรเงี้ย โอ้จะมีไฟด้วยโอ้หลอด18แล้วไม่เป็นไรหลอด18ก็ได้อยู่ อ๋อมีลูกน้องด้วย ครับเราต้องล็อกเป้าหมายตีแต่บอสแล้วกัน อ๋อผมไม่ได้ออกมา โอ้ยโอ้ยโหเราเรื่องอยู่นะ อยู่ด้านหลังแล้วกัน ครับนี่ครับเป็นเจ้าบอสอิมจมูกแดงเกี้ยวกาดด้วยนะ เอ๊ะมันคนตั้งชื่อคนไทยเขาเติมเอาเองว่าแบบว่าเกี้ยวกาดอะไรเงี้ย เอาของเขาสิ แบบว่าให้สมชื่อไงจะได้หัวสมชื่อโอเคเดี๋ยวไปรอดูครับว่า เราจะ drop ของดีเลยหรือเปล่าเอ้าแมวร้องอีกว่าไง ครับลูกครับไป หมดไปจ้ะ ขอให้ของบอสแบบ drop โชว์หน่อยไปของแดง drop แตกโชว์หน่อยไปแบบไหนก็มาแล้ว โอเค นะครับ ไปจ้ะยาวไป ครับเพื่อเดี๋ยวพอตีบอสเสร็จเดี๋ยวผมจะไป อธิบายในส่วนของการสร้างอาวุธบอสต่อแล้วเดี๋ยวพาไปดูครับก็ซึ่งอาวุธบอสจะอยู่ในแคมป์นะก็เดี๋ยวนี้ก็หมดบอสดูไปให้ดูเลยว่าเป็นเจ้าบอสที่จมูกแดงหน้าตาเป็นยังไงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็บอกเลยใครที่ดูคลิปก่อนๆที่ผมบอกว่า ให้เล่นตัวใหม่ด้วยอะไรเงี้ย ผมจะบอกเลยว่าแม่งเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปพูดกันว่ามันคืออะไร ผมก็ใครที่ดูคลิปไปแล้วก็อาจจะโชคดีไปนะครับหรือว่าใครที่ตัดสินใจตามเราก็โชคดีนะใครที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับยังมีเวลา ให้ทำอีกเยอะ เดี๋ยวค่อยบอกว่าเป็นอะไรเราก็เกริ่นไว้คร่าวๆก่อน กักไว้นิดนึงกักไว้นิดนึงเดี๋ยวพอถึงตอนนั้นไม่มีอะไรพูด drop โชว์ไปทีปะ drop ไปนะ drop ไหม โอ้โหมันทุรนทุรายเหลือเกินมันแค่แพ้แค่นี้เอง อ้าว บอสตัวอื่นเขาหนีไปบอสนี้มันโดนดูดลงหลุมว่ะสรุปคือเหมือนมันแพ้หรือว่ายังไงวะ บอสตัวอื่นเขาหนีแบบเท่ๆเลยอ๋อ10ช่องด้วยไหมแตกโชว์ไปนิดนึง โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะครับผมไม่ออกนะผมส่วนใครที่ออกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ เดือนแรกนะครับนี่ครับบอสก็จะมีให้ตี2ตัวเนาะ อ้าว ไปได้ด้วยเหรอให้ตี2ตัวเลยเหรอ อันนี้นี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าตี2ตัวผมนึกว่า เขาจะให้เลือกให้ตีตัวเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่คิดว่าตีได้ตัวเดียวก็ ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าผมอัพคลิปไปวันนี้มันจะทันให้เพื่อนๆไปตี2ตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคโอ้ drop ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ drop บวก3เลยครับ124 เพอร์แล้วผม ถือว่าโคตรคุ้มผมบอกเลยนะครับผม เนี่ยก็อันนี้ยังไม่กดรับกดรับอ้าว อ๋อเจ้ากิจกรรมนี้ก็หมดแล้วนะกิจกรรมดินแดนผู้กล้านะ รู้สึกว่าเหมือนผมจะไม่ได้ลงของวันนี้เหมือนกันพลาดเหมือนกันแต่เขามีเขียนบอกไว้แล้วว่าโน้ตแพดว่า มีแค่2สัปดาห์นะผมซึ่งมันก็ครบ2สัปดาห์แล้วที่มันเอาเข้ามา โอเคบอสก็ตีได้2ตัวเลยนะครับผม โอเค มาดูตีตัวที่2ผมตอนแรกผมนึกว่าจะตีได้แค่ตัวเดียวถ้าตีได้2ตัวนี้ก็คือ บอกเลยให้ตีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ รู้สึกว่า เศษบอสจะไม่ drop ด้วยนะซึ่งผมว่าโอเคแสดงว่า drop ยากซึ่งมันเป็นของในการทำวัตถุดิบ สำหรับทำอาวุธบอสนะครับผมซึ่งใครดวงดีก็จะ drop นะครับซึ่งบอกเลยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การลงบอสอะมีแบบคนลงมากขึ้นเพราะว่า เราลงกันทุกวันอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับ เราลงกันทุกวันนะครับแล้วแบบเราเล่นมาตั้งนานตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยของบอสยังไม่เคยแตกเลยเขาเลยทำตรงเนี้ยเพิ่มมาเพื่อให้ผู้เล่นใหม่ๆหรือว่าผู้เล่นที่แบบยังไม่เคย drop ของบอสนะครับจะได้ตามทันนะครับผมโอเค ก็ตีบอส2ตัวติดเลยนะ เอ๊ะเหมือนเสียงแมวร้องเลย แมวในเกมหรือแมวที่ไหนวะโอเคน่าจะเป็นแมวผมร้องนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก็ลงบอส2ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเผื่อจะได้ลุ้นว่าตัว อุปกรณ์ที่ทำของบอส drop อะไปจะได้เอาไปให้ดูเลยนะครับซึ่งมันใช้ค่อนข้างเยอะนะคือเราต้องลงทุกวันแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับดูว่ามันจะ drop ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็แนะนำเพื่อนๆว่าให้เวลาเข้ามาตีบอสครับให้พยายามหลอดเลือดบอสอยู่มากที่สุดแล้วก็เราทำ damage ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ จะได้โอกาส drop ของบอส10ช่องเมื่อกี้เหมือนที่ผมเข้าไปนะเมื่อกี้ผมตีไป10ครั้งก็คนมันตีน้อยเลยครับมันก็เลยแบบผ่านกันน้อยแล้วทำให้ช่องของก็ได้มากขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาปรับให้มัน drop มากขึ้นด้วยหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะปรับแหละเพราะว่า ให้ผู้เล่นใหม่ๆหรือผู้เล่นที่แบบยังตามไม่ทันอย่างเงี้ยครับ จะได้ตามผู้เล่นเก่าๆทันหรือผู้เล่นที่แบบเขาเติมทันด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไปเน้นฝั่งเดียวมันก็ไม่ได้ไงเราต้องมีสมดุลเกมอะไรเงี้ยครับสำหรับสายปีสำหรับสายอะไรเงี้ยเนาะ โอเคมาดูมันลุ้นกัน drop ไหมกี่ช่องเนี่ย รอบนี้ โอ้ก็ได้อยู่8ช่องนะครับเต็ม10 drop ไหมอ๋อนี่ไง drop ไป3ชิ้นแสดงว่าเมื่อกี้ก็ drop เนาะแต่ผมไม่ได้ดูหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูสิ น่าจะ drop เหมือนกันแหละของทองน่าจะ drop พื้นฐานเพราะว่า ใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับก็นะครับบอสอย่าลืมไปตีนะดูที่มันจะอยู่ในช่องไหนนี่ครับอ๋อ drop เหมือนกันนี่ drop แต่ว่ามันจะมีของแดงด้วยที่ใช้ในการทำเนาะ โอเคไปครับเดี๋ยวเราเรื่องบอสจบแล้วนะก็จะมีบอสตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับตีได้แค่2ตัวพร้อมกันเลยนะซึ่งบอสเนี่ยครับเขาเขียนไว้ว่าจะมาแค่ทุกวันอังคารก็อย่าลืมมาตี2ตัวนะ โอเคหรือว่าครั้งนี้เข้าใจครั้งแรกให้ตี2ตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะก็ไงก็ถ้าเพื่อนๆรู้ก็มาแนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะแล้วก็เพื่อนคนอื่นก็มาดูอ่านคอมเมนต์เขาจะได้รู้นะโอเคครับ ไปต่อนะครับในส่วนของอัปเดตครั้งต่อไปก็คือ อัปเดตการสร้างอาวุธบอสนะครับเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวดูซิมีอะไรอัปเดตในนี้บ้าง ครับเวลาดูก็ให้ลองเข้ามาดูครับมันจะขึ้นว่าใหม่นะครับผม โอเคซึ่งยังไม่มีนะครับมีใหม่แค่นี้เดียวเอ้าแมวเล่นกับแมวมาเล่นนี่ครับผลิตอุปกรณ์ นี่ครับผลิตอาวุธโลกันก็คือผลิตอาวุธแดงครับอาวุธบอสก็คือเหมือนเขาน่าจะเริ่มเร่งให้คนทำก็คือตัดสินใจว่าจะทำอาวุธ แดง3รูเอ้ยส้ม3รูใส่ หรือจะทำอาวุธบอสใส่เลยครับซึ่งนะครับเจ้าอาวุธบอสนะครับใช้ของที่ตีจากบอสเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกคือ มันจะใช้ที่เวลาไปตีบอสจะ drop นะครับ สีทองมามันต้องช่างใช้150อันเนาะแล้วก็ใช้ อันนี้ครับสีแดงผมคิดว่ามันก็น่าจะ drop ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมซึ่งแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าก็ให้ลองดูว่าเพื่อนๆจะเน้นตีตัวไหนแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องตีทุกตัวแหละนะครับมันก็จะมีของ drop มาครับว่าเนี่ยครับใช้เนี่ยผมต้องตีคาจาเพื่อเอาหมัดอันนี้ หรือผมจะต้องตีอันนี้เพื่อเอาหมัดอันนี้นะครับผม เห็นไหมอันนี้ก็จะ drop เป็นชุดทำเป็นอย่างอื่นแทนซึ่งตอนเนี้ย นะครับก็ลองดูว่าเพื่อนๆจะทำอาวุธหลักหรืออาวุธรองหรือเสื้อซึ่งตอนเนี้ยมันก็มีมาแค่นี้ก่อนผมว่าเดี๋ยวต่อๆไปมันก็ต้องอัพเป็นส่วนอื่นมาเรื่อยๆให้สร้างได้เป็นบอสถัดไปมาเรื่อยๆก็อาจจะต้องวางแผนในการตีหรือเขาอาจจะให้ลงวันละ2รอบ แบบเช้ากลางวันแบบไม่เหมือนกันเงี้ย อาจจะมีไปแซมอยู่ในรอบกลางวันด้วยอะไรเงี้ยของแต่ละวันอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูว่าบอสจะตีไงครับนี่ครับจะมีของที่ drop จากบอสนะซึ่งใช้อันนี้หนึ่งอันผมคิดว่าน่าจะ drop ค่อนข้างยากครับผมอันนี้ ก็ถ้าใครดวงดี drop คลิปนี้ก็มา drop ตั้งแต่วันแรกเลยก็มาขิงกันได้นะขิงให้แบบคนอื่นอิจฉาเล่นเลยผมจะเล่นอย่างเช่นผมก็ไม่ drop นะแล้วก็จะใช้เนี่ยครับสเก็ตบอสนะครับที่ไปตีมันจะ drop ให้อยู่แล้วทุกตัวครับก็จะ drop เสร็จมาก็อย่าเอาไปขายทิ้งนะครับผมให้เก็บใส่คลังแล้วก็ทำเก็บ stack เรื่อยเราจะได้มีของบอสใส่เนาะเนี่ยขายได้อัน200,000นะแต่ว่า อย่าไปขายนะครับผมโอเคผมก็จะเก็บใส่คลังด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะลืม นะครับโอเคปึ๊บปึ๊บใส่ครั้งไปนะครับผมเอ้า ใบตั๋วหมดนะครับผมแนะนำเพื่อนคลิปที่แล้วอย่างดีให้เทคนิคให้กดให้ดีครับดูผมพลาดนะพอดีวันนี้ ไม่ว่างเล่นเลยจริงๆ ก็คือไม่ได้กดใบก็เลยหมดเสียไปนะครับโอเคนะครับ โอเคในส่วนของบอสก็จะมีที่นะผลิตอาวุธบอสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับที่อัปเดตก็คือจะเป็นในส่วนของ การตีบวกนะครับผมตอนแรกอ่ะมันจะตันอยู่ที่นี่ครับ38นะครับผมตอนนี้มี39กับ40เข้ามาแล้วนะครับผมนี่ผมก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย ซึ่งเวลาผมทำของอะผมจะไม่ได้ของเดิมย้ายมาเล่นตัวใหม่ผมก็จะทำของใหม่เพื่อที่ให้ตัวเก่ามีของอยู่เนาะ ผมก็นะครับขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยพอดีเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วมันลมขึ้นอีกแล้วมันเป็นอีกแล้วเนี่ยสงสัยกินเยอะไปโอเค นะครับผมนี่ครับตีบวกก็คือปลดล็อก4 39กับ40แล้วปลดล็อกให้ได้ของมาขึ้นโอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโดด14ดอกโดดค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคถือว่าบวกค่อนข้างเยอะนะก็ใครยังไม่ถึงก็ทำนะผมก็พยายามนะครับเร่งทำอยู่ ยัดตีบวกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวใหม่ที่ผมเล่นโอเคก็ย้ายจาก Dark Knight มาเล่นเจ้า Striker แล้วโอเคเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเนี่ยเครื่องประดับนิดนึง พอดีผมไปเอาไว้ให้ตัวรองขายนะครับเครื่องประดับ โอเคในส่วนของ หัวข้อที่3ผ่านไปครับต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ หินอัญมณีนะครับผมซึ่งเป็นหิน หินอันไหนว่า มันเพิ่มโอกาส drop นะครับอยู่ในร้านค้าหินอัญมณีตรงนี้ ให้ผมก็หลอนนะ นี่ครับหินอัญมณีหินอันนี้ครับนี่ครับมันมีหมายเหตุเพิ่มเติมขึ้นมาครับว่า หากเติมครบ100จะได้ item นี่ครับตอนแรกจะมีแค่สี ทองกับสีส้มนะครับฟรีหนึ่งครั้งตอนนี้สามารถรับสูงสุดได้ถึงอาวุธสีแดงแล้วนะครับผมซึ่ง ผมว่าไม่ drop โคตรยากนะครับผมเพราะว่า แค่สีส้มอ่ะผมเปิดอ่ะมันยังไม่ค่อยจะออกเลย เดี๋ยวมันมีสีแดงมาแล้วแสดงว่าเขาน่าจะเริ่มเร่งแล้วเร่งให้แบบให้คนผู้เล่นเก่าๆเริ่ม boost ทันขึ้นมาหรือใช้ดวง หรือจะเติมซื้อของมา boost เงี้ยก็ทำให้แบบเก่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับเพื่อนๆสายฟรีก็อดทนหน่อยสำหรับสายเติมก็บอกเลยว่ามันแน่นอนเติมมันแน่นอน <laughs> บอกเลย ยังไงเติมก็ระวังกันนะครับผมช่วงนี้เงินใช้ประหยัดประหยัดนะครับผมช่วงโควิดโอเค นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีเก็บไว้อยู่เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำให้ดูเดี๋ยวแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับมันมีเปลี่ยนหน้าตา interface ในการกดแบบปกติเราเติมมันจะเติมแบบไม่มีอะไรนะกดมันก็เติมตึ้ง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 มันเปลี่ยน interface ใหม่เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับผมแล้วก็ ไอ้เจ้าผสมอันนี้ครับรวมไปถึงผสมแล้วมีโอกาสออกของแดงมากขึ้นด้วยนะไม่ใช่แค่ว่า เขาเรียกว่านะ ไม่ใช่แค่ว่า เปิดอย่างเดียวเปิดใหม่อย่างเดียวนะครับจะได้ของส้มนะครับโอเคนี่ครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าอยู่ก็คือจะมีนี่ทำคลิปเปิดผมดองไว้อยู่ เดี๋ยวมาทำคลิปเปิดกัน แล้วก็มีเพชรด้วยครับเดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปรวดเลยก็คือเปิดหินอัญมณีเปิดวัตถุโบราณเปิดรูป แล้วก็เปิดอัญมณีรูปแบบใหม่อ๋อไม่ใช่ดิ เปิดอะไรนะหินมันจะมีหินอัญมณีเครื่องประดับแล้วก็เครื่องรางไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเปิดนะครับเนี่ยผมเก็บไว้ละ จะมีอยู่4อย่างแล้วก็ผสมหินด้วยให้ได้หินส้มเดี๋ยวทำคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าอันนี้ดองแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมยกตัวอย่าง ออกมาให้สัก 3สัก โอ้ยเยอะไปสัก500แล้วกันมีเยอะอยู่500อย่างละ500เนาะ ว่า หน้าตาใหม่เป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าเจ้าอันนี้ครับมันมี interface ใหม่มาแล้วก็อันนี้ครับ โอเค อันนี้สัก10กล่องเพราะช่องไม่ค่อยมีนะครับผม โอเคนะ ว่าหน้าตา interface ใหม่เป็นยังไงเนาะโอเคสำหรับ อันนี้มันจะควบไปเลยว่าไอผสมหินไอหินอัญมณีร้านนี้เพิ่มโอกาส drop แล้วก็ interface ใหม่เข้ามาโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดดูเผื่อสัก500จะได้แบบ ว่ามีของส้มแตกไอของแดงแตกโชว์ไปอะไรเงี้ยไหนๆก็อัปเดตแล้วกดไปเลยครับผมมับเข้าให้เนี่ยมันจะนะหน้าตาสวยเอ้ย เป็นไง อ๋อแต่ว่ามันล่นเวลาไปเยอะเลยเมื่อก่อนมันจะแบบตึ้ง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 ทีนี้แม่งปุ๊บ เดี๋ยวหายเลยโอ้โหคลิปหน้าผมน่าจะแบบแป๊บเดียวจบงั้นก็ เพื่อนๆเดี๋ยวก็อย่าลืมมาอวยพรให้ผมให้แบบให้ผมได้โชคดีได้คลิปบ้างนะก็ฝากอวยพรคลิปนี้ไปเลยกันเนาะเห็นว่ามันเปลี่ยนหน้าตาใหม่มันทำให้เร็วขึ้นนะปกติกดมันจะตึ้ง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 เงี้ยนานหน่อยอันนี้เหมือนกันมา อันนี้ มีสีส้ม drop อยู่แล้วยังไม่ได้ปรับไปเพิ่มเติมเนาะไปครับผมมีส้มออกไหม เรียบร้อยครับแล้วก็ตอนนี้มันปรับให้สามารถกินอัตโนมัติได้เลยเนาะไหนวะ ตรงนี้เปล่าวะ ตรงนี้ครับผมสามารถปรับให้กินอัตโนมัติได้เหมือนเวลาที่เราเปิด อะไรนะเปิดกาชาแล้วเลือกว่าจะให้มันกินอะไรนะกินของสีอะไรบ้างครับก็ สะดวกขึ้นครับก็เลือกว่าจะให้เพิ่มน้ำหนักเพิ่มประสบการณ์เพิ่มการ drop ของเพิ่มทูตดำหรือเป็นเงินนะครับ โอเคนะครับจบนะครับเรื่องนี้ไปแล้วก็มีเจ้าสเก็ตอันนี้ก็เป็นของซื้อก็สำหรับเพื่อนๆซื้อนะครับมีเพอร์ดำก็ซื้อครับสำหรับไม่มีก็เก็บไว้ก่อน แต่ผมอาจจะเก็บไว้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ไม่ใช่มีอะไรมาเพิ่มเติมไหมแป๊บๆดูนิดนึงส่วนสำหรับ ในส่วนของพวก cash นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะว่าที่ผมไม่ได้ใส่เติมก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเพราะว่าผมก็ไม่เติมเดี๋ยวอธิบายผิดไปก็ยังไงต้องขออภัยด้วยในส่วนนี้นะก็จะมีของนี้ก็ลองดูสำหรับผมก็อย่าลืมซื้อซุปไก่ทุกวันนะครับผมอันนี้แนะนำ มีประโยชน์เยอะเลยโอเคเหลือกันหนึ่งคือการผสม อะไรนะ อัญมณีอ๋อตรงนี้เปลี่ยนได้ไหมลองดูที่ interface รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนด้วยในการผสมนะครับผม ลองดูผสมก็เปลี่ยนนะผมจำได้นะครับเป็นไง โอ้โหปิ้ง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 มาเฮ้ยสวยขึ้นเยอะเลยว่ะดูมีอะไรดูมีอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมีบุ้งบ้างแบบเปิดเฮ้ยเอ้าผมกดผสมยันทองเลยว่าเวรกรรม ได้ทองอะไรดีเปล่าวะน่ะ <laughs> พลาดเลยเวรเอ้ยโอเคช่างมันไม่เป็นไรครับผมทำคลิปให้ดูไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวลองดูที่เปิด อัญมณีเปลี่ยนด้วยไหม นะครับ แต่ว่าอันนี้เปิดใช้ทั้งหมดเลย ครับอ๋อเปิดอัญมณียังไม่เปลี่ยนแต่ว่าตอนผสมเปลี่ยนแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวดูซิมีแบบใส่พอใส่ชุดได้ไหม ผมยังใส่ชุดไม่ครบเลยโอ้มันโจมตีสี่หมดเลยว่ะ ไม่เป็นไร ผสมไปเลยแล้วกันเอาไป สักเป็นสีม่วงก็ยังดีกว่าสีน้ำเงินแล้วกัน โอเคไหนวะอันนี้ครับผม ผสม ไปครับเป็นสีม่วงหมด นี่เป็นไงโอ้โห สวยงามสวยงามอะไรกันโอ้โหดูนี่ดิ สวยนะผมว่าสวยขึ้นเยอะแล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นเยอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห รัวจัด เอ๊ะ ทำไมมันแรงไม่ค่อยออกสีม่วงเลยวะ นี่มาแล้วครับ ม่วง ลุยม่วงล้วน มาไหม โอ้โห ติดแค่ก้อนเดียว ม่วงไม่ติดเลย โอ้โห สงสัยผมไม่ค่อยมีดวงว่ะ เอ้า เรียบร้อยเลย ผมลืมหยุด โจมตีผมหายไปแล้วเมื่อกี้ โจมตีสีม่วงมี1เม็ดนะ สีแดง เวนเอ้ย อะไรของกูวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เราก็ทำให้เพื่อนๆดูนะ โอเค นะครับ ในส่วนของการผสมหินรูปแบบใหม่ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ครับที่ผมพูดไปเกริ่นเข้าตอนแรกคือหอคอยนะครับผม ผมบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้เล่นตัวใหม่หรือว่าไม่ได้ทำกิจกรรมตัวใหม่เรื่อยๆเนี่ย บอกเลยว่าพลาดนะครับผม เพราะว่ามีตัวใหม่สามารถลงได้4ช่องแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็เล่นรอไว้อยู่แล้วว่าจะให้มันลงครับ เดี๋ยวตอนเนี้ย ผมน่าจะเอาไนท์ลงต่อ เพราะว่าตัวนี้มันตันไปแล้ว หรือไม่แน่ก็อาจจะเอา ตัวนี้ลงเพื่อให้มันบูสต์แบบว่าลงชั้นหอสูงขึ้น เพราะว่า ไอเนี่ยมันเก็บของเยอะอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะปั้นมันไปด้วยดีไหม เพราะว่าผมไม่ได้ทำของเลย แต่ตอนแรกเป็นตัวแรกที่ผมเล่นแล้วนักดาบเนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ปั้นแล้วก็สบายไปครับเนี่ยไม่ต้องไปปั้นตัวใหม่สำหรับใครที่ยังไม่ปั้นก็ถือว่าทันนะครับ แล้วก็อันนี้บอกเลยใครที่ดูคลิปผมไปแล้วอ่ะผมมีพูดเกริ่นไว้คร่าวๆแล้วมันจะมา แล้วมันก็มาเร็วจริงด้วยแบบ คือ Striker ยังไม่ทันตันเลยครับแม่งมาแล้ว ก็คือแต่ว่าจริงๆตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะ มันแค่เป็นการปลดของนะครับตรงเนี้ย ว่าจะได้ของอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งมันทำให้หาของเร็วขึ้น แล้วก็เป็นการเก็บเลเวลพวกนี้ไปในตัวนะครับ ซึ่ง นะครับวิทผมเนี่ยตอนนั้นผมน่าจะปล่อยไว้ที่ประมาณ 65 หรือ 66 เนี่ยนะครับ นี่ก็ 68 แล้วนี่ครับสองตัวนี้เหมือนกัน อันนี้น่าจะ 60 อันนี้จากตอนที่ยังไม่ awake ก็จน awake แล้วได้แล้วโอเค awake หรือสืบทอดนะ awake ยังไม่มาก็เป็นสืบทอดนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้มันเก็บเลเวล Knight ไปก็ได้ หรือว่าจะ boost เดี๋ยวดูก่อนว่าขาดของจะเน้นของหรือจะ เน้นเก็บ แต่สำหรับผมก็อาจจะเน้นเก็บก็ได้ เน้นเก็บเลเวลให้ตัวเล่นหลาย ๆ ตัวเผื่อเราจะไปเล่นตัวไหนหรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่า เน้นของดีกว่า เพราะว่าในตัวนี้เราไม่กะจะเล่นรอเดี๋ยวรอเล่นตัวหน้าที่เข้ามาตัวใหม่อย่างเงี้ยอาจจะเล่นตัวใหม่นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวไปใส่ของให้มันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกดลงเนาะโอเคครับในส่วนของการอัปเดตหอคอยนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับครับผมโอเค ต่อมานะครับผมเป็นส่วนของ การ สาย PVP นะครับจัดอันดับของราโมเนสนะครับประลองคือตอนแรกครับราโมเนสอ่ะมันยังไม่มีจัดอันดับมีแต่นี่เนาะหรือมีแล้วผมไม่แน่ใจนะเหมือนเขาแบบว่าให้จัดอันดับแบบว่า ให้มี team fight มากขึ้นนะแบบให้สามารถมีกิจกรรมบวกแบบเป็นทีมมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนก็แบบจะเน้น PVP เป็นหลัก แต่อันนี้เหมือนว่าเน้นให้ร่วมสนุกกับเพื่อนๆแบบมากขึ้น หรือว่าไปเจอ rank ที่สูงขึ้นแบบไปโชว์ step โชว์ฝีมือมากขึ้นนะครับสำหรับสาย PVP นี่บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนสิ่งนี้เพราะว่าลงแล้วแบบมันแล้วก็ได้ของด้วยนะแล้วก็มี rank ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่สาย PVP ก็ ไม่เป็นไรผมเน้นเล่นเอามันภาพสวย skill อลังการพอ โอเคครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งอันนะครับผม กิจกรรมคาชาทูนะครับผมนี่ผมมี170,000แล้วนะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ แต่ว่าอาจจะพักไว้ก่อนอาจจะเป็นขั้นคลิป ผสมของเปิดของก่อนแล้วกันนะค่อยว่ากันนะครับ เหมือนเดิมเลย เพิ่มโอกาส rate เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ารอบนี้ทำไมเหมือนไม่มีขึ้นมานี้แต่ว่า อ๋อมีนี้ด้วยเว้ย ชื่อยังไงวะสามารถเลือกของอาชีพอื่นเหรอไหนลองดูซิใช่ไหม โอเคอันนี้เพิ่งมาใหม่หรือว่ามีนานแล้วผมไม่ได้สังเกตนะคือสามารถเราเล่นตัวหลักแต่เราอยากเปิดของให้ตัวรองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แบบบางทีของเราตันแล้วอยากเปิด ของตัวรองหรือว่าบางทีเราแบบคิดว่าแบบ เฮ้ยมีโชคเว้ยเอาของส้มอันนี้ดีกว่าแล้วค่อยมาคราฟเป็นของเราเงี้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะได้เหมือนว่าเป็นของส้ม2รูอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งแบบสำหรับแบบ เทคนิคแปลกๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ดูนะแล้วแต่ดวงนะ โอเคสักครู่นะครับ ลมมันขึ้นนะ ขัดจังหวะตลอดเลยโอเคนะครับกลับมาดูซึ่งในเนี้ยมันไม่ได้บอกนะแต่ว่าในรายละเอียดที่เขาแจ้งมาครับมันบอกว่ามีการคูณนะครับผมยังคูณเพิ่มขึ้นให้โอกาส drop ของส้มมากขึ้นซึ่งคลิปที่แล้วนะครับก็ ออกเอาเรื่องอยู่นะเป็น10ชิ้นเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะลองไปดูย้อนได้นะแบบแตกโป๊ะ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 เลยเดี๋ยวลองดูย้อนหลังได้ครับผม แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปไงก็ฝากเพื่อนๆอวยพรผมใต้คอมเมนต์นิดนึงหรือว่าใครมาดูไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึงนะโอเค นะครับไปพูดถึงอันถัดไปนะครับผมมาที่นี้ นี่ครับผมมีกิจกรรมใหม่นะครับมาอะไรเนี่ยกล่องใบกู้คืน100อันอ๋อนะกดดูที่สุ่มกาชาสิอ๋อ บอกเลยว่าแม่งโคตรเกลือผมยังไม่เคยได้ของดีๆเขาเลยคือครั้งที่แล้วมันมีของส้มนะเห็นมีคนมาโพสต์ในกลุ่มแบบอยู่ว่าได้ กันเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาถือว่าได้ของดีใช่ไหมอันเนี้ย มันดีจริงป่าวะ100ใบเอง โอเคแต่ไม่มีของส้มรอบนี้ก็ กดไปครับผม ไม่เป็นไร อ๋อกรอบแดงคือของที่ดีที่สุดแสดงว่าเมื่อกี้ผมก็ได้ของดีอยู่นะใบกู้คืน100ใบ ได้ถุงอันนี้มาก็น่าจะสุ่มได้เวลา3ครั้งเหมือนเดิมเอ้ยอ๋อเมื่อกี้มันเขียน5เนาะเอ้ยกูไม่อ่านเลยพูดอย่างเดียวเลย ครับลองดูครับสำหรับเพื่อนไหนที่ได้ของดีแบบแดงรัวๆก็มาคอมเมนต์ขิงได้นะแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเล่นไป drop เยอะอยู่นะ30นี่สำหรับคนที่ตีบวกยังไม่ถึงเนี่ย บอกเลยว่ากดคุ้มค่ามากครับกดทุกวันถ้าเกิดไม่มีเวลาก็แวะมากดแป๊บนึงเสียเวลานิดนึงผมว่าคุ้มเพราะว่า อันนี้มันไม่ต้องทำอะไรเลยคือมัน ฟรีอ่ะเรามีหน้าที่แค่มากดในช่วงเวลาวันนี้ครับหลัง6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนก็เข้ามากด5ครั้งต่อวันนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่ามันจะไม่ stack นะ ก็คือหมายถึงว่ารีวันตัดวันถ้าคุณไม่กดก็คือเสียทิ้งไปแจ๋วเลยนะครับว่ากดไม่ได้แบบนี้นะปุ๊บโอเคไปดูกิจกรรมถัดไปว่ามีอะไรอีกนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงว่าผมไม่ได้ทำเนาะ เฮ้ยแต่ว่าคุ้มอยู่เนี่ยได้โอ้โหเสียกี่บาทไม่แน่ใจแต่ว่าได้ตามนี้ก็คุ้มอยู่ โอเค อันนี้ครับร้านค้าสนับสนุนของเอเรียนโอ้ซื้อไปเถอะครับเฮ้ย โคตรคุ้มผมบอกเลยโอ้โหแต่ผมโคตรเสียดายเลย คลิปที่แล้วมันมีกิจกรรมบิงโกได้สัตว์เลี้ยงรุ่นที่5เหมือนกันแต่ผมไม่ได้กดนะครับผมอันนี้บอกเลยกดนะครับ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันน่าจะสุ่มกูเกือบติดกับดักแล้วสุ่มแต่ว่าผมเชื่อว่าเงินวันละ 20 N อะเพื่อนๆหากันได้สบายๆอยู่แล้วกดแม่งเลย อุ๊ย ได้ยังไง stack ได้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปเป็นคลิปหน้าไหมคลิปนี้เลยกันคลิปนี้ทำให้คนดูดูกัน แบบว่าเผื่อเราจะได้แบบของดีๆบ้างไปขิงคนดูนะโอเคก็อย่าลืมซื้อเก็บไว้แล้วก็ น่าจะ stack ได้ด้วยนะครับผมคือเนี้ยใช้แล้วมันจะสุ่มรับของเลยเนี่ยโอ้แต่ของเยอะว่ะจะออกไหมเนี่ย แตกสัก 2-3 ตัวไปกล่องเลเวล 5เงี้ยขิงคนดูไปเลยทีนึง นั่นกูก็พูดไปเรื่อยนะมันจะไม่ได้ไงนะโอเคนะครับไล่มากิจกรรมไป มีอะไรอีกบ้าง อันนี้เหมือนเดิมเขาอย่าลืมทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำต่อเดี๋ยวไปทำนอกคลิปแล้วกันเดี๋ยวทำในคลิปจะเสียเวลาก็ลืมทำได้ 2,500 2,500 ได้เยอะนะ โอเคครับมาดูนี้ก็ใบแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมครับตอนนี้มันนับแล้วเนาะ ก็แลกเปลี่ยนได้ก็เพื่อนๆขาดอะไรก็มาแลกได้แต่ผมแนะนำว่า ให้แลก2อันนี้ก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าทำกิจกรรมครบทุกอย่างครับมันจะต้องแลกได้ทุกอันอยู่แล้วแต่ว่าผมมาทำไม่ครบผมก็เลยเก็บกะว่าเดี๋ยวแลก2อันนี้ก่อนให้ครบเครื่องประดับ2อันนะจะได้ใส่ส้มทั้งตัวได้เพราะว่ามันจะปลด CP บวกไปเยอะเลยนะครับใส่ส้มทั้งตัวในประดับ โอเค ครับในส่วนของ กิจกรรม อัปเดต patch วันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว โชว์นิดนึง อ๋อเดี๋ยวไหนวะโชว์นิดนึง โชว์เปิดอันนี้นิดนึงเปิดกล่องต้องมาแล้วจังหวะนี้ กดไปเลยรัวๆอัพโอ้เฮ้ยโอ้โห ไม่มาว่ะ ถ้าใครได้สัตว์เลี้ยงหน้าก็มาขิงหน่อยนะดูผมไม่ได้คัมภีร์มาเล่มหนึ่ง แสดงว่าสัตว์เลี้ยงน่าจะออกยากจัด ขอเถอะใน6วัน7วันเนี่ยที่มันบอกว่าจะมีขายให้ผมได้เถอะนะโอ้ อันนี้ก็ได้มาอีกเยอะนะแต่ว่าถ้ามัวแต่รอหมด6วันนี้ได้รับคลิปเดี๋ยวมันจะทิ้งห่างไปเดี๋ยวไม่เป็นไร เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะรีบอัพคลิปให้นะอาจจะเป็นวันสองวันนี้อัพคลิปที่เปิดของแล้วกันเนาะ โอเค นะครับผม สำหรับ เพื่อนๆที่มาดูคลิปวันนี้ก็อัปเดต patch ก็มีจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับผมอธิบายตรงไหนผิดพลาดไปไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะใครที่เข้าใจหรือว่าไปทดลองมาแล้วถูกก็ มาอธิบายใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้มาพูดร่วมพูดคุยเพื่อที่จะอัปเดต patch ไปด้วยกันแล้วก็ให้ผู้เล่นใหม่ๆที่แบบบางทีเขาไม่มีเวลามาดูว่ามันอัปเดตอะไรบ้างก็ดูคลิปผมจะได้รู้ว่าอ๋อมันอัปเดตตรงนี้อย่างนู้นอย่างนี้ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามแฟนเพจนะครับเพื่อที่จะทำคลิป ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆให้เป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเคครับสำหรับใครที่สนใจ donate ก็มี description ใต้ล่างก็ donate ได้เนาะแต่ถ้าเกิด donate ตอน stream ก็จะขึ้นจอนะโอเคครับผมขอบคุณมากไปแล้วครับผมบ๊ายบาย